สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเอกสารเชิญชวนเกี่ยวกับกิจกรรมเอ่อบำเพ็ญกุศลแล้วก็สวดมนต์ค่ะ ที่กำลังจะมีขึ้นในกรุงเทพนี่เอง
ครับผม เอกสารนี้มาจากโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อความสถิตสถาพรของแผ่นดินไทย น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ ดูแล้วเป็นงานใหญ่เลย เราอยากจะมาทำความเข้าใจกันว่ารายละเอียดเป็นยังไง แล้วก็เอ่องานนี้มันสำคัญยังไงในบริบทสังคมไทยตอนนี้
ครับ คือเอกสารนี้ให้ภาพชัดเจนมากเลยนะครับ ว่างานนี้เชื่อมโยงกับวาระสำคัญมากๆเลย ก็คือการเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาของสมเด็จพระพันปีหลวง
อ๋อ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ที่เป็นวันแม่แห่งชาติด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การเลือกช่วงเวลานี้ก็แบบมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่เอ่อลึกซึ้งเตียวครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ ในเอกสารเนี่ยเขาบอกเป้าหมายหลักๆของงานไว้ว่ายังไงบ้างคะ ดูเหมือนจะมีความตั้งใจหลายอย่างเลย
ถูกต้องครับ หลักๆ เลยมีสองอย่างที่เด่นชัดมากๆ หนึ่งก็คือการอธิษฐานเพื่อน้อมเกล้าถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เป็นการรำลึกถึงพระองค์ท่าน
ค่ะ
สอง ก็คือการอธิษฐานเพื่อน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคลแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ในปัจจุบัน ทั้งในหลวงรัชกาลที่ สิบ พระราชินี สมเด็จพระพันปีหลวง แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เลยครับ
อือหือ เป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วเรื่องสถานที่จัดงานล่ะคะ กับวันเวลา เขากำหนดไว้ที่ไหนเมื่อไหร่คะ
งานนี้จะจัดวันอาทิตย์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สถานที่คืออาคารอริยสัจสี่
อ๋อ ที่อยู่ในโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติที่บางแคกรุงเทพเลย
ใช่ครับ อยู่ในพื้นที่โครงการเองเลย ก็ดูจะเน้นย้ำความสำคัญของกิจกรรมทางศาสนาเพื่อส่วนรวมด้วยครับ
ชัดเจนค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญเลย กิจกรรมในวันงานค่ะ มีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ พอจะเล่าลำดับให้เราเห็นภาพได้ไหมคะ
ได้เลยครับ กำหนดการเขาค่อนข้างละเอียดเลย แบ่งเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะเริ่มประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า ที่ตำหนักใหญ่สำนักปู่สวรรค์
ค่ะ
ก็จะเป็นพิธีทางพุทธศาสนาแบบเต็มรูปแบบเลยครับ เริ่มตั้งแต่บูชาพระรัตนตรัย รับศีล แล้วก็จะมีพระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์
อ๋อ ก็คือสวดบทสวดมงคลต่างๆ
ครับผม จากนั้นก็มีการถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แล้วก็ปิดท้ายด้วยการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลตามธรรมเนียมปฏิบัติเลยครับ
เข้าใจค่ะ ก็เป็นขั้นตอนทางศาสนาที่คนไทยเราคุ้นเคยกันดี แล้วพอจบช่วงเช้ามีอะไรต่อคะ
ช่วงกลางวันประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็พักทานอาหารกลางวันกันก่อนครับ ที่ชั้นล่างอาคารอริยสัจสี่
ค่ะ
พอถึงช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมง กิจกรรมจะย้ายไปที่ชั้นล่างของตำหนักใหญ่สำนักปู่สวรรค์ อันนี้สำคัญมากครับ เพราะจะเริ่มด้วยพิธีถวายราชสดุดี หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวง
โห มีพิธีถวายราชสดุดีด้วย ก็สอดคล้องกับวาระวันแม่แห่งชาติพอดีเลยนะคะ แล้วกิจกรรมหลักๆในช่วงบ่ายนี้คืออะไรคะ
หลักๆเลยคือการสวดมนต์ครับ แล้วก็มีการปฏิบัติบูชาด้วย ซึ่งก็จะเชื่อมโยงโดยตรงกับโอกาสวันแม่แห่งชาติ แล้วก็การเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษาของสมเด็จพระพันปีหลวง
ค่ะ
จากนั้นก็จะเป็นช่วงของการอธิษฐานพิเศษ ที่เน้นเป้าหมายหลักสองอย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกก็คือ ถวายเป็นพระราชกุศลกับถวายพระพรชัยมงคลนะครับ
ฟังดูเป็นการผสมผสานกิจกรรมที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ทั้งพิธีศาสนา การแสดงความจงรักภักดี แล้วก็การปฏิบัติบูชา เอ่อ ในเอกสารได้พูดถึงเป้าหมายอื่นๆ อีกไหมคะ นอกเหนือเรื่องสถาบัน
มีครับ อันนี้น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเขาเขียนไว้ชัดเจนว่านอกจากอธิษฐานเพื่อสถาบันแล้วเนี่ย ยังมีการตั้งจิตอธิษฐานเพื่อสันติสุขในประเทศไทย
อ๋อค่ะ
แล้วก็สันติภาพอันถาวรในโลกมนุษย์ด้วยครับ ซึ่งเป็นการขยายขอบเขตความปรารถนาดีออกไปสู่ระดับประเทศแล้วก็ระดับโลกเลยทีเดียว
โห เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ครอบคลุมมากๆเลย สรุปแล้วงานนี้ก็เหมือนเป็นศูนย์รวมของการแสดงความกตัญญู ความจงรักภักดี แล้วก็การปฏิบัติธรรมตามหลักพุทธศาสนา แล้วยังส่งพลังใจเพื่อความสงบสุขส่วนรวมด้วยนะคะ ทั้งในไทยและระดับโลก
ใช่เลยครับ กิจกรรมแบบนี้มันสะท้อนความสัมพันธ์ที่แบบแนบแน่นมากๆ ระหว่างสถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ความเชื่อเรื่องการทำบุญเพื่อความผาสุกของสังคมไทย
ค่ะ เป็นมิติทางวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกจริงๆ
ครับ การจัดงานแบบนี้เลยเป็นมากกว่าแค่พิธี แต่เป็นการยืนยันคุณค่าความเชื่อร่วมกันของคนกลุ่มหนึ่งในสังคมด้วยครับ
การที่เรามาเจาะลึกเอกสารเชิญชวนกันวันนี้ ก็ทำให้เห็นภาพรวมและความสำคัญของงานนี้ ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ เป็นทั้งกิจกรรมทางวัฒนธรรม ศาสนา แล้วก็สังคมในเวลาเดียวกันเลย
ครับผม แล้วก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับ จากที่เราคุยกันวันนี้ก็คือว่าเออนอกจากที่เราจะรวมพลังกันสวดมนต์อธิษฐานในงานแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะมีทางอื่นอีกไหม
อืม
ที่ชุมชนหรือแม้แต่เราแต่ละคนจะช่วยกันสร้างสันติสุข ความมั่นคงให้เกิดขึ้นจริง ๆ ได้ ทั้งในระดับใกล้ตัวเรา ไปจนถึงระดับโลกเลยนะนี้ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าเก็บไปคิดกันต่อนะครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ